บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้อาวุโสของราชวงศ์แต่ทว่าเหยียนลี่หยางก็ได้ทำสีหน้าปกติแล้วตอบจูหยวนคงด้วยสีหน้านิ่งๆ เจ้าคงไม่คิดว่าพวกเราจะเชื่อใจเจ้าง่ายๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะ เมื่อสักครู่ข้าได้ใช้ดัชนีดาวเสียดฟ้าไปที่ตัวของเจ้า หลังจากนี้ถ้าหากว่าเจ้ากล้าทำอะไรที่เป็นการทรยศพวกเรา เจ้าก็เตรียมตัวรอร่างกายตัวเองระเบิดและตายได้เลย ดัชนีดาวเสียดฟ้า หลังจากที่ได้ยินชื่อนี้ใบหน้าของจูหยวนคงก็ต้องถอดสีทันที และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจและแอค้นใจ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นคนที่ใช้ดัชนีดาวเสียดฟ้าด้วยตาตัวเองมาก่อนก็ตาม แต่มันก็ไม่อาจเลี่ยงไม่ให้เขาไม่กลัววิชาลับวิชานี้ได้ เพราะครั้งหนึ่งเคยมีคนที่ถูกวิชาดัชนีดาวเสียดฟ้า ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากการติดระเบิดเอาไว้กับตัว ถ้าหากผู้ใช้ไม่คลายวิชานี้ให้ แล้วผู้ที่โดนดัชนีดาวเสียดฟ้านั้นจะต้องตัวระเบิดตายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้ววิชาลับเช่นนี้ก็ยากที่จะแก้ด้วย จูหยวนคงนั้นเชื่อว่าตัวเขานั้น คงไม่สามารถพอด้วยเขาจึงทำได้แค่ล้มเลิกความคิดที่จะต่อต้านพวกเขาเอาไว้ชั่วคราวก่อน เย่เย่มองไปที่จูหยวนคงที่เหมือนจะยอมรับชะตากรรมของตัวเอง แล้วเขาจึงได้ทำการจัดวางอาคมปิดล้อมสำนักสวรรค์บูรพาเอาไว้เพื่อกันไม่ให้แผนของพวกเขานั้นรั่วไหลออกมา ถึงแม้ว่าพวกลูกศิษย์ของสำนักสวรรค์บูรพานั้นจะเต็มไปด้วยความกลัว จนไม่กล้าที่จะหยุดยั้งการกระทำของเย่เย่เลยก็ตามทีไม่นานนักทั่วทั้งสำนักสวรรค์บูรพาก็ได้ถูกปิดผนึกอีกครั้งด้วยอาคมและเหล่าลูกศิษย์ของสำนักสวรรค์บูรพาก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วหลังจากที่เย่เย่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มุ่งหน้าไปที่สำนักกระบี่ปาดฟ้าทันทีพร้อมด้วยเหยียนลี่หยางและจูหยวนคงโดยตั้งใจที่จะจัดการคุมตัวเหล่าเจ้าสำนักใหญ่ทั้งสามให้ได้ก่อนรุ่งสาง ความแข็งแกร่งของหลี่ฮอว่ากับลี่เฉิงนั้นเกือบจะพอๆกันกับจูหยวนคงดังนั้นเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาจูหยวนคงเองก็ได้ลงทุนลงแรงด้วยในตอนที่เย่กับเหยียนลี่หยางนั้นถล่มสำนักกระบี่ปาดฟ้าและสำนักฟ้าดินผลคือภายในชั่วข้ามคืนยอดฝีมือทั้งสามคนก็ได้ถูกเย่เย่กับเหยียนลี่หยางนั้นควบคุมเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ให้กินยาโลหิตมังกรลงไปพวกเขาก็ได้เตรียมรับคำสั่งของเย่เย่ทุกเมื่อ นี่คือตราประทับแสงจันทร์เอาไว้สำหรับทำลายอาคมเมื่อเอามันไปใช้ที่ภูเขาหัวโล้นนั่นแล้วมันก็จะทำลายอาคมที่ทันสวรรค์วางเอาไว้ในเมืองยงเฉิงส่วนข้าจะไปที่เมืองหลวงเพื่อที่จะทำตามที่ตกลง กันเอาไว้กับเจ้าฉินให้เรียบร้อยก่อนแล้วจากนั้นข้าถึงไปรวมกับพวกเจ้าที่ยงเฉิง หลังจากที่เสร็จจากการควบคุมจูหยวนคงและอีกสองคนที่เหลือเรียบร้อยเย่เย่ก็ไม่ได้กลับไปที่เมืองหลิงเฉิงแต่ได้มอบตราประทับแสงจันทร์ให้เหยียนลี่หยางแล้วกล่าวกับเขาอย่างจริงจัง เพราะเขาได้บอกกับเหยียนลี่หยางเรื่องขอองค์การร่วมมือกันกับเจ้าฉินไว้แล้วก่อนหน้านี้ซึ่งเหยียนลี่หยางก็ไม่ได้ตกใจอะไรซึ่งหลังจากที่รับตราประทับแสงจันทร์มาแล้วเขาก็ได้ผงกหัวและตอบเย่เย่อย่างจริงจังกลับไปพยายามเข้าล่ะ เขาเสวียนคงซานคือเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเราอืมเย่เย่ก็ได้ผงกหัวแล้วจากนั้นก็ได้บินไปยังทิศที่เมืองหลวงอยู่แล้วก็หายลับน่านฟ้ายามค่ำคืนไปอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ที่เมืองหลวงข่าวเรื่องที่ว่าเจ้าฉินนั้นจะเปิดศึกชิงบัลลังก์กับฮ่องเต้หิงอหวังนั้นก็ได้แพร่กระจายออกไปแล้วซึ่งหลังจากที่หารือกันเหล่าผู้อาวุโสของราชวงศ์ก็ได้ตกลงเห็นด้วยกับคำขอของเจ้าฉินซึ่งได้ทำให้ทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางต้องฮือฮาขึ้นมาอีกหน ซึ่งไม่เพียงแต่ขุมกำลังใหญ่ๆในแผ่นดินชางหลางนั้นจะพากันตกใจแล้วแม้แต่ตัวฮ่องเต้หิงอหวังเองก็ยังสับสนอย่างมาก หลังจากที่เขาได้ทราบข่าวนี้เขาก็ได้รีบไปที่เขตต้องห้ามในวังหลวงเพื่อพบเหล่าผู้อาวุโสของราชวงศ์ชางหลางทันทีและถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง บังอาจ อย่าคิดนะว่าเจ้าจะมาตีเสมอกับพวกข้าได้ หลังจากที่เจ้าได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วนะหากว่าพวกข้าต้องการแล้วแล้วก็พวกข้าก็สามารถสนับสนุนให้คนในเชื้อพระวงศ์คนอื่นขึ้นมาแทนเจ้าได้ทุกเมื่อ จงสำเนียกตัวเองเอาไว้บ้าง เมื่อเจ้าหนานซานหนึ่งในผู้อาวุโสของราชวงศ์ชางหลางนั้นเห็นว่าเจ้าถึงอวี่นั้นเข้ามาในเขตต้องห้ามเพื่อถามคำถามพวกเขาในขณะที่กำลังฝึกวิชาจึงได้ดุเจ้าถึงอวี่อย่างดุดันทันที ถึงแม้ว่าต่อหน้าคนภายนอกแล้วเหล่าผู้อาวุโสของราชวงศ์ชาง หลางนั้นจะให้การสนับสนุนเจ้าถิงอวี่อย่างเต็มที่เพื่อรักษาอำนาจของราชวงศ์แต่ทว่าภายในราชวงศ์ชางหลางแล้ว ผู้อาวุโสในราชวงศ์เหล่านี้ต่างก็บรรลุขึ้นเป็นราชันเทพด้วยตัวเองนั้นมองว่าตัวเองนั้นอยู่เหนือกว่าแม้อยู่ต่อหน้าฮ่องเต้หิงอหวัง เมื่อเจ้าถึงอวี่ได้ยินที่เจ้าหนานซานพูด เขาก็ได้รู้สึกตัวขึ้นมาว่าตัว เขานั้นได้ขาดสติไปจึงได้รีบก้มหัวให้อย่างจริงจังให้กับผู้อาวุโสที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วกล่าวขอโทษอย่างจริงใจ ขอให้ท่านผู้อาวุโสได้โปรด ให้อภัย เมื่อสักครู่ข้ารีบร้อนมากเกินไป ขอให้ท่านผู้อาวุโสเห็นแก่ความเยาว์วัยและความอวดดีของข้ายกโทษให้ข้าด้วย ผู้อาวุโสของราชวงศ์อีกคนนามเจ้าหยวนคุณนั้นให้ค่าของเจ้าถิงอวี่มากเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วเขาก็ได้รีบกล่าวกับเจ้าหนานซาน ช่างมันเถอะ ถึงอวี่ก็แค่สับสนเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้คิดที่จะล่วงเกินท่านยกโทษให้เขาเถอะ หลังจากที่พูดจบเจ้าหยวนคุณก็ได้พลันหันหน้ามาหาเจ้าถึงอวี่แล้วกล่าว การตัดสินใจเป็นมติจากพวกเราเหล่าผู้อาวุโส และพวกเราเองก็ได้รับการเห็นชอบมาจากผู้อาวุโสอูหมิงแล้ว มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วอย่าได้เอ่ยถึงมันอีก ผู้อาวุโสอูหมิงหรือก็คือเจ้าอูหมิง เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในราชวงศ์ชางหลางไม่เพียงแต่เขาจะเป็นผู้ที่ฝึกวิชามายาวนานที่สุดในบรรดาผู้อาวุโสแล้วแต่เขายังเป็นผู้ที่บรรลุถึงขั้นสูงสุดของราชันเทพ แล้วซึ่งเจ้าอูหมิงนั้นปกติจะไม่ได้ฝึกวิชาอยู่ในเขตต้องห้ามของราชวงศ์ชางหลางแต่จะเก็บตัวอยู่เงียบๆที่ใต้ดินของวังหลวงแทน ในศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้เจ้าหยวนคุณกับคนอื่นๆก็ได้เห็นด้วยกับคำของเจ้าฉินหลังจากที่ได้ขอคำแนะนำมาจากเจ้าอูหมิงแล้วทำให้การต่อต้านของเจ้าถึงอวี่นั้นไร้ผล เท่าหากเขาไม่สามารถเอาชนะในศึกชิงบัลลังก์ได้ราชวงศ์ชางหลางก็จะเปลี่ยนผู้ครองบัลลังก์ในอีกไม่ช้า พวกเราได้กำหนดวันของศึกชิงบัลลังก์แล้ว และจะมีขึ้นในอีกสามวันให้หลังและในวันนั้นผู้อาวุโสอูหมิงก็จะมาปรากฏตัวเพื่อชมการต่อสู้ด้วยตัวเองเจ้าก็ทำตัวให้ดีๆก็แล้วกันไม่อย่างนั้นไม่ว่าใครก็ไม่อาจจะช่วยเจ้าได้ หลังจากที่เจ้าหยวนคุณกล่าวจบเจ้าเมื่องออี้ผู้นำตระกูลของราชวงศ์ชางหลางที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็ได้ผงกหัวให้กับเจ้าถึงอวี่ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เจ้าถึงอวก็ได้มีสีหน้าไม่ดีขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินเช่นนี้ โดยมีความไม่พอใจปรากฏอยู่ในดวงตาของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่กล้าที่จะทักท้วงมติของเหล่าผู้อาวุโส แต่ความไม่พอใจในใจของเขาก็ทำให้ควบคุมเอาไว้ไม่ได้ ทำไมล่ะ หรือว่าท่านผู้อาวุโสอูหมิงจะไม่พอใจข้า ตั้งแต่ที่ข้าขึ้นครองบัลลังก์มา มีวันไหนบ้างที่ข้าไม่ได้ทำเพื่อราชวงศ์ชางหลาง แล้วทำไมถึงได้ยอมรับคำขออันไร้เหตุผลของเจ้าฉินอีก เจ้าหนานซานที่กำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่นั้น เมื่อเห็นท่าทีของเจ้าถิงอวี่แล้วก็ได้ชี้ไปที่เขาและตะโกน เจ้ายังจะกล้าถามอีกเหรือว่าทำไม ตั้งแต่ที่ประมุขอารามวิถีสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นมา อำนาจของราชวงศ์ชางหลางนั้นต้องตกต่ำลงมากขนาดไหน นี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องรับผิดชอบหรืออย่างไร แล้วไหนจะตงหมิงอวีก็ได้ถูกสังหารที่ชาน เมืองหลวงเมื่อคราวที่แล้วอีกเจียงเหยียนสนมของเจ้าก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเจ้าไม่รู้สึกอับอายบ้างหรือยังไง ยิ่งไปกว่านั้นตอนที่ราชวงศ์ชางหลางของเราได้รับนักโทษกองทัพอี้เหรินมาจากสำนักยุทธหงเพลิงมาไว้วังหลวงอีกทำไมเจ้าถึงไม่ส่งยอดฝีมือมาเฝ้าให้มากกว่านี้และสุดท้ายก็ปล่อยพวกเขาหนีรอดไปจนได้อีกความผิดทั้งหมดนี้ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเราไม่พอใจเจ้าอีกงั้นเหรอ ช่างโง่เขลาเหลือเกินที่มาถามพวกข้าอีกว่าทำไมพวกข้าถึงได้ให้เปิดศึกชิงบัลลังก์ขึ้น เจ้าหนานซานนั้นนึกถึงตอนที่พวกเขาได้ตามล่าเย่เย่จนออกไปจากวังหลวงเมื่อคราวก่อนจนไปถูกขังเป็นเวลาสองวันนั้นมันยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเจ้าถึงอวี่เองก็ได้ตามสืบอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ไม่พบตัวตนที่แท้จริงของชายชุดดำหรือเย่เย่ในวันนั้นเจ้าหนานซานจึงได้ระบายความไม่พอใจทั้งหมดไปที่เจ้าถึงอวี่โดยไม่ไว้หน้าเขาเลยแม้แต่น้อย เจ้าถึงอวี่นั้นยังเต็มไปด้วยความไม่พอใจในดวงตาของเขาแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมา ถึงแม้ว่าในความคิดของเขานั้นผู้ที่เป็นคนผิดจริงๆในเรื่องของการแหกคุกเมื่อคราวก่อนนั้นจะไม่ใช่ความผิดของเขาก็ตามแต่เจ้าถิงอวี่ก็ไม่กล้าที่จะไปล่วงเกินเจ้าหนานซานเขาจึงทำได้แค่เก็บเอาความขุ่นเคืองและความไม่พอใจเอาไว้ในใจของเขา หลังจากที่รู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เจ้าถึงอวี่ก็ได้ไม่คิดที่จะอยู่ที่เขตต้องห้ามต่อหลังจากที่กล่าวลาสามผู้อาวุโสแล้วเขาก็ได้รีบออกไปจากสถานที่ฝึกวิชาของพวกเขาแล้วกลับไปที่ห้องของตัวเองเพื่อเตรียมตัวรับมือศึกชิงบัลลังก์ที่กำลังจะมาถึง เจ้าหยวนคุนที่เห็นว่าเจ้าถึงอวี่ได้ออกไปแล้วก็ได้หันไปพูดกับเจ้าหนานซานพร้อมกับถอนหายใจเล็กน้อยเจ้าไม่น่าไปโทษเขาสำหรับความผิดพลาดทั้งหมดเลยนะอย่างไรเสียเขาก็ยังหนุ่มและยังต้องการการขัดเกลาอยู่เจ้าหนานซานก็ได้ถอนหายใจออกมาหลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นแล้วก็ได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เศร้าหมองข้าเข้าใจดีว่าเมื่อสักครู่ข้าหุนหันพลันแล่นมากไปหน่อยทำให้น้ำเสียงของเขารุนแรงไปแต่มันก็เป็นความจริงที่โต้แย้งไม่ได้ว่าชื่อเสียงของราชวงศ์ชางหลางของเรานั้นตกต่ำลงไปจริงๆหรือว่าพวกเราจะแก่กันไปแล้วจริงๆเจ้าเมื่องออี้ที่นั่งอยู่ข้างๆเขาที่เหมือนจะรู้สึกเช่นเดียวกันเมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนแล้วแต่เขาก็ได้รีบปรับอารมณ์ของเขาแล้วให้ความสนใจกับศึกชิงบัลลังก์ที่กำลังจะมาถึงแทนมันสายเกินไปแล้วที่จะมาพูดอะไรอีกเรามาคิดกันก่อนดีกว่าว่าจะฟื้นชื่อเสียงของราชวงศ์ชางหลางอย่างไรดีจริงด้วยสิศึกชิงบัลลังก์นั้นเราไม่ควรที่จะเผยแพร่ให้ออกไปเพราะผลกระทบที่ตามมานั้นจะส่งผลไปทั้งราชวงศ์ชางหลางเป็นแน่พวกเราจะยอมรับฮ่องเต้องค์ใหม่และเปลี่ยนราชวงศ์ได้งั้นเหรอเจ้าหนานซานกับเจ้าหยวนคุนก็ได้หันมามองกันเองหลังจากที่ได้ยินคำถามนี้ซึ่งหลังจากที่เงียบไปชั่วขณะเจ้าหนานซานก็ได้ค่อยๆตอบเจ้าเมื่องออี้ข้าว่าจากความหมายของผู้อาวุโสอูหมิงแล้วหลังเป้าหมายหลังขอองค์การดวลครั้งนี้คือทดสอบว่าเจ้าฉินนั้นมียอดฝีมือที่อยู่ในระดับราชันเทพหรือไม่เท่าหากผู้ที่ช่วยเจ้าฉินนั้นมีพลังอยู่ในระดับราชันเทพจริงๆงานแรกของพวกเราผู้อาวุโสชางหลางคือจัดการสยบเขาส่วนเรื่องที่ว่าจะสถาปนาฮ่องเต้องค์ใหม่หรือไม่นั้นค่อยฟังการตัดสินใจของผู้อาวุโสอูหมิงเอาอีกทีก็แล้วกัน แล้วเจ้าหยวนคุนกับเจ้าเมื่องออี้ก็ได้ผงกหัวรับอย่างเงียบๆหลังจากที่ได้ฟังด้วยความเชื่อถือและสนับสนุนเจ้าอูหมิงอย่างเห็นได้ชัด ที่ราชวงศ์ชางหลางนั้นสามารถรักษาสถานะมาได้จนถึงทุกวันนี้นั้นสามารถพูดได้ว่าเป็นเพราะการลงทุนลงแรงของเจ้าอู่หมิงทั้งนั้น ดังนั้นไม่ว่าผลของศึกชิงบัลลังก์ของราชวงศ์ชางหลางนั้นผลจะออกมาเช่นไรตราบเท่าที่เจ้าอู่หมิงยังคงดูแลราชวงศ์ชางหลางอยู่ หัวใจของเหล่าราชวงศ์ชางหลางก็จะไม่มีวันสั่นคลอน ด้วยพลังและความลึกลับของผู้อาวุโสอู่หมิงนั้นได้สลักลึกในหัวใจของเหล่าราชวงศ์ชางหลางทุกคนแล้วเป้าหมายหลักของเจ้าฉินในการเปิดศึกชิงบัลลังก์นั้นก็เพื่อที่จะได้รับการยอมรับและการสนับสนุนจากผู้อาวุโสอู่หมิงหากว่าเย่เย่นั้นสามารถเอาชนะเจ้าถึงอวี่ให้เขาได้ เจ้าฉินก็จะมีความมั่นใจมากพอที่จะต่อรองให้ผู้อาวุโสอู่หมิงนั้นสนับสนุนเขาขึ้นบัลลังก์และเมื่อเวลานั้นมาถึงไม่ว่าเจ้าถึงอวี่นั้นจะมีอำนาจมากขนาดไหนในพระราชสำนักก็จะไม่สามารถหยุดยั้งความรุ่งเรืองของเขาได้ ซึ่งในขณะที่เจ้าฉินได้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมอยู่นั้น ผู้ที่เขาต้องพึ่งพามากที่สุดอย่างเย่เย่ในที่สุดก็ได้เข้ามาในเมืองหลวง แต่ในเวลานี้เย่เย่นั้นไม่เพียงแต่จะไม่ใส่เกราะสวรรค์นภาทมิฬแล้ว แต่ยังไม่เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขาแต่เป็นชายวัยกลางคนที่ไหว้หนวดเพิ่มแทน ท่านคือท่านประธานเย่อย่างนั้นเหรอ ในขณะที่เจ้าฉินกำลังยืนยันว่าชายหนวดคนนี้ไข่เย่เย่ที่เขารออยู่ หรือไม่นั้นเขาก็ได้ถามเย่เย่ด้วยน้ำเสียงที่สงสัย ฝ่าบาทถึงแม้ว่าข้าจะตกลงกับท่านนะว่าจะสู้เพื่อท่านในศึกชิงบัลลังก์แต่ข้าก็ไม่ได้สัญญากับท่านนะว่าจะปรากฏตัวในฐานะเย่เย่เพราะศึกชิงบัลลังก์นั้นมันมีอิทธิพลมากเกินไปข้าไม่ต้องการที่จะเอาหอการค้าใบหยกเข้าไปเอี่ยวด้วย มันจะเป็นการง่ายกว่าถ้าข้ามาด้วย แบบนี้จากนี้ไปท่านเรียกข้าว่าหลี่โม่ก็แล้วกัน ส่วนเรื่องอื่นๆก็ให้ดำเนินไปตามเดิม หลังจากที่เย่เย่อธิบายให้เจ้าฉินฟังแล้ว เขาก็ได้มาเข้าร่วมกับเจ้าฉินโดยใช้ชื่อปลอมว่าหลี่โม่ บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลานประลองวังหลวง ถึงแม้ว่าเจ้าฉินนั้นจะตกใจแต่เขาก็หาได้ไม่พอใจแต่อย่างใด เพราะสิ่งที่เขาให้ค่ามากที่สุดคือความแข็งแกร่งของเย่เย่ ดังนั้นรูปโฉมของเย่เย่จะเป็นเช่นไรก็ไม่สำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าถึงอวี่ก็จะได้จำเย่เย่ไม่ได้ด้วยทำให้มีโอกาสที่เย่เย่สามารถเอาชนะได้มากขึ้นไปอีกด้วย ความประมาท ดังนั้นเจ้าฉินจึงได้เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเย่เย่ เมื่อเวลาของศึกชิงบัลลังก์ได้มาถึง เจ้าฉินก็ได้พาเย่เย่กับหวงจิ้ง เฟิงและคนอื่นๆมาที่วังหลวง ถึงแม้ว่าจะมีองครักษ์และเหล่าขันทีมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าโอกาสที่เจ้าฉินจะชนะ นั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆและการก้าวเดินไปยังสนามฝึกของวังหลวงของเขา นั้นก็ได้กระฉับกระเฉงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย จนกระทั่งเขาได้มาถึงสถานที่ที่จัดศึกชิงบัลลังก์ขึ้น ฮ่องเต้หิงอหวัง เจ้าหยวนคุนและผู้อาวุโสคนอื่นๆเองก็ได้ปรากฏตัวออกมาทีละคน และด้วยมีเสียงกลองหลัวกูที่ดังขึ้นมา ลานแห่งหนึ่งก็ได้ค่อยๆยอกลอยขึ้นยกสูงเหนือหลุมอย่างช้าๆ เจ้าอู่หมิงผู้ที่ทรงพลังมากที่สุดในหมู่ราชวงศ์ชางหลางที่นั่งอยู่บนลานนั้นตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้นั้น ในเวลานี้เขาได้นั่งหลับตาและถอนหายใจ ราวกับว่าไม่อยากที่จะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนัก คารวะผู้อาวุโสอู่หมิง เมื่อเห็นเจ้าหมิงหมิงปรากฏตัวออกมา ทั้งเหล่าผู้อาวุโสชางหลางและฮ่องเต้เจ้าถึงอวี่ต่างก็ก้มหัวให้เจ้าอู่หมิงอย่างจริงจัง ซึ่งเจ้าฉินพร้อมด้วยลูกน้องของเขาต่างก็ได้ผงกหัวให้เจ้าอู่หมิงด้วยเช่นกัน ราวกับเขาได้ฝากความหวังเอาไว้ที่เจ้าอู่หมิง ที่สนามประลองนี้กว้างขวางนักและผู้ที่มีสิทธิ์เข้ามาดูศึกนี้ได้นั้นก็ล้วนแต่เป็นสมาชิกสำคัญสำคัญของราชวงศ์ชางหลาง ซึ่งไม่ว่าพวกเขาจะเข้าข้างเจ้าฉินหรือเจ้าทิงอวี่ แต่เมื่อเจ้าอู่หมิงปรากฏตัวออกมาพวกเขาทั้งหมดต่างก็พากันกลั้นหายใจและยืนมอง รอดูสถานการณ์ด้วยสีหน้าที่จริงจัง บนลานยกสูงนั้นเจ้าอู่หมิงก็ได้ลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆหลังจากที่มองไปที่เหล่าผู้ชมที่อยู่รอบๆสนามประลองและเหล่าผู้อาวุโสชางหลาง แล้วเขาก็ได้จับจ้องไปที่เจ้าถึงอวี่และเจ้าฉิน ถึงแม้ว่าเจ้าอู่หมิงนั้นจะมักฝึกวิชาอยู่ในชั้นใต้ดินของวังหลวงมา เป็นเวลานานแต่เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งอะไรกับทั้งเจ้าถึงอวี่และเจ้าฉินเลย เขารู้เพียงแค่ว่าทั้งคู่นั้นเป็นตัวเอกของศึกชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ส่วนเย่เย่ที่ยืนอยู่ข้างหลังเจ้าฉินในเวลานี้นั้นก็ไม่ได้ปล่อยพลังกดดันออกมาจากตัวของเขาเลยแต่จากความรู้สึกของเจ้าอู่หมิงแล้วเขาเดาได้ว่าชายคนนั้นคือผู้ที่จะมาสู้กับเจ้าถึงอวี่อย่างที่เจ้าฉินเคยบอกแล้วว่าเขาจะให้เย่เย่นั้นสู้แทนเขา เริ่มได้ เจ้าอู่หมิงนั้นดูแล้วอายุไม่น่าเกินหกสิบแต่ทุกคนที่นี่ต่างก็รู้ดีว่าอายุจริงๆของเขานั้นมากกว่านั้นไปโข โดยเฉพาะคนของราชวงศ์บางคนที่รู้จักเจ้าอู่หมิงอย่างลึกซึ้งนั้นก็จะให้ความเคารพต่อเจ้าอู่หมิงมากกว่าคนอื่นๆด้วยดังนั้นหลังจากที่เจ้าอู่หมิงได้ประกาศเริ่มการประลองทุกคนต่างก็กลั้นหายใจและเริ่มตื่นเต้น ฮ่องเต้หิงอหวังเจ้าถึงอวี่ก็ได้ขึ้นมาบนลานประลองตรงกลางก่อนแล้วมองไปที่เจ้าฉินด้วยสายตาที่เยือกเย็นถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่กล้าทำตัวเย่อหยิ่งต่อหน้าของเจ้าอู่หมิงแต่เจ้าถึงอวี่นั้นก็มีความมั่นใจมากเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าฉินไม่ว่าทั้งในเรื่องของพลังยุทธก็ดีหรือพลังกำลังก็ดีดังนั้นในเมื่อเขาออกมายืนอยู่สนามประลองนั้นเขาก็ได้กล่าวกับเจ้าฉินผู้ที่อยู่ไกลออกไปด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกออกมาเลย ให้ข้าดูหน่อยซิว่าเจ้าเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นทันทีที่เจ้าถึงอวี่กล่าวจบทุกคนที่อยู่รอบๆสนามประลองก็ได้หันไปมองที่เจ้าฉิน เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วเจ้าฉินก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรแล้วก็เดินไปที่ตรงกลางสนามประลองอย่างช้าๆพร้อมกับเย่เย่แล้วจากนั้นก็ได้หันไปมองเจ้าอู่หมิงแล้วกล่าวด้วยความเคารพท่านผู้อาวุโสอู่หมิงหลี่โม่คนนี้เป็นผู้สนับสนุนที่ภักดีของข้าในวันนี้ข้าจะให้เขาสู้กับฮ่องเต้หิงอหวังแทนข้าขอให้ท่านผู้อาวุโสอนุญาตด้วย เพราะตามกฎของศึกชิงบัลลังก์แล้วได้อนุญาตให้คนในราชวงศ์นั้นเชิญยอดฝีมือมาสู้แทนตัวเองได้และทุกคนก็รู้ดีว่าพลังยุทธของเจ้าฉินนั้นห่างไกลกับเจ้าถึงอวี่มากนักดังนั้นจึงไม่ได้มีสีหน้าแปลกใจเลยเมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนั้นพวกเขาจึงได้จับจ้องไปที่ดวงตาของเย่เย่ด้วยความสงสัย เจ้าอู่หมิงก็ได้ขยับสายตาไปยังเย่เย่อีกหนราวกับว่าเขาต้องการที่จะมองเย่เย่ให้ทะลุแต่เย่เย่นั้นก็ยังคงมีสีหน้าสงบนิ่งโดยไม่แสดงอาการตื่นใดๆออกมาแม้เพียงเล็กน้อยแต่กลับสามารถยืนทนต่อแรงกดดันของฝ่ายและมองตอบเจ้าอู่หมิงได้ ข้าอนุญาตเจ้าอู่หมิงก็ได้ตอบรับคำขอของเจ้าฉินโดยไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆราวกับทำอยู่เป็นประจำแต่ในใจของเขานั้นกลับรู้สึกสงสัยในตัวของเย่เย่ มากเพราะจากที่เขาสัมผัสได้เมื่อสักครู่เจ้าอู่หมิงนั้นมั่นใจมากว่าเย่เย่นั้นน่าจะยังไม่บรรลุระดับราชันเทพเป็นแน่แต่เขาไม่เพียงแต่จะกล้ามาที่เวทีเพื่อสู้กับเจ้าถึงอวี่ต่อหน้าผู้คนแล้วแต่ทั้งยังไม่ถ่อมตัวและโอหังจนเกินไปในขณะที่เขากำลังตรวจสอบเมื่อสักครู่ ถ้าหากเย่เย่สามารถเขาชนะเจ้าถิงอวี่ได้ด้วยพลังกำลังของตัวเองจริงก็เป็นไปได้ว่าพรสวรรค์ของเขานั้นก็น่าจะเหนือกว่าตัวเขาที่เป็นอัจฉริยะเมื่อก่อนซึ่งราชวงศ์ซางหลางนั้นไม่อาจที่จะพลาดอัจฉริยะเช่นนี้ได้ต่อให้เจ้าอู่หมิงต้องจ่ายมากขนาดไหนเขาก็จะผูกมัดตัวของเย่เย่เอาไว้ในเรือลำใหญ่ของราชวงศ์ชางหลางอย่างแน่นอนและให้เขาตายเพื่อความรุ่งเรืองของราชวงศ์ชางหลาง เย่เย่นั้นไม่รู้ว่าเจ้าอู่หมิงนั้นกำลังคิดอะไรอยู่แต่ว่าตัวเขาเองก็สงสัยเรื่องความแข็งแกร่งของเจ้าอู่หมิงอยู่เหมือนกัน อย่างไรเสียแม้แต่จี้เขียนเหยี่ยอที่เป็นเจ้าสำนักยุทธหงเพลิงนั้นก็ยังไปไม่ถึงระดับสูงสุดของราชันเทพเลย พลังยุทธของเจ้าอู่หมิงนั้นจึงเทียบไม่ได้กับยอดฝีมือราชันเทพทั่วทั่วไปอย่างชัดเจน แต่ทว่าเย่เย่นั้นก็ไม่ได้คิดสวมชุดเกราะสวรรค์นภาทมิฬในการประลองครั้งนี้ทันที เช่นกันแล้วเขาก็ได้นึกถึงจุดประสงค์ในครั้งนี้ได้แล้วก็ได้เลิกสนใจเจ้าอู่หมิงแล้วหันมามองเจ้าถึงอวี่ที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาแทน ขอบพระคุณผู้อาวุโสอู่หมิงมาก หลังจากที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าอู่หมิงแล้ว เจ้าฉินก็ได้แสดงความขอบคุณเขาแล้วจากนั้นก็ได้ผงกหัวให้เย่เย่หันหลังกลับแล้วเดินกลับไป ที่ตำแหน่งเดิมปล่อยเหลือทิ้งแต่เย่เย่ให้อยู่กับเจ้าถึงอวี่ที่ยืนอยู่ตรงข้าม เขาในสนามประลอง ข้าผู้น้อยหลี่โม่ขอคารวะฮ่องเต้หิงอหวัง หลังจากที่เย่เย่คิดว่าไม่ต้องกังวลว่าเจ้าถึงอวี่จะจำเขาได้แล้ว เพราะแม้แต่เสียงของเขาก็ได้ถูกจัดการด้วยวิธีพิเศษ จึงได้ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าถึงอวี่แล้วคารวะให้เขาอย่างสุภาพโดยปราศจากซึ่งความกลัว แต่ทว่าเจ้าถึงอวี่นั้นกลับทำตัวเย่อหยิ่งและมองผู้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่าราชันเทพด้วยความดูถูกนอกจากนี้เย่เย่ยังเป็นคนของเจ้าฉินอีก เขาจึงได้ไม่อยากสุภาพกับเย่เย่ ถ้าเจ้าอยากที่จะสู้นักก็เข้ามาเลย ทำไมจะต้องมามัวพูดพร่ำกันอีก หลังจากที่ตอบเย่เย่กลับไปอย่างหมดความอดทนแล้ว เจ้าถึงอวี่ก็ได้รีบบุกเข้าไปหาเย่เย่โดยไม่สนใจฐานะของตัวเองที่อยู่ในระดับราชันเทพเลย ถึงแม้ว่าภายนอกนั้นเหมือนกับว่าเขาจะประเมินตัวเองไว้สูงและไม่ใส่ใจเย่เย่อย่างจริงจังแต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้าถึงอวี่นั้นเห็นถึงความสำคัญของศึกนี้มากถึงแม้ว่าพลังยุทธของเย่เย่จะอยู่แค่ในระดับสูงสุดของจอมเทพแต่ในเมื่อเจ้าฉินเลือกเย่เย่ให้มาเป็นตัวแทนแล้ว เจ้าถึงอวี่ก็ไม่เชื่อว่าเย่เย่นั้นจะไม่มีความสามารถอะไร ดังนั้นหลังจากที่ขยับเข้ามาในตำแหน่งที่ดีแล้ว เจ้าถึงอวี่ก็ได้ลงมือต่อยเข้าไปที่หน้าของเย่เย่ทันที ตูม ทุกการเคลื่อนไหวของยอดฝีมือราชันเทพนั้นจะสามารถกระตุ้น พลังฟ้าดินได้ ซึ่งในขณะที่เจ้าถิงอวี่กำลังจะต่อยเย่เย่อยู่นั้นเอง พลังฟ้าดินทั่วทั้งสนามฝึกในวังหลวงก็ได้ตกอยู่ในความปั่นป่วนไปด้วย ราวกับว่าพวกมันได้ยินคำสั่งของเจ้าทิงอวี่และได้ไปรวมกันที่หมัดของเจ้าทิงอวี่ แล้วหมัดธรรมดาธรรมดาที่ดุดันมากขึ้นก็ได้พุ่งเข้าหาเย่เย่ ราวกับมีภูเขาขนาดใหญ่กำลังทับถมเย่เย่แม้แต่เชื้อพระวงศ์ที่อยู่รอบๆสนาม ประลองต่างก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดัน ดวงตาของเจ้าฉินก็ได้ปรากฏความกังวลออกมา ราวกับว่าเขาไม่เชื่อว่าเย่เย่นั้นจะสู้กับราชันเทพได้ และแอบคิดว่าเย่เย่นั้นคงตายแน่ เข้ามาเลย ในขณะที่เผชิญหน้ากับการโจมตีที่ดุดันของเจ้าทิงอวี่ เย่เย่กลับไม่คิดจะหลบแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าพลังยุทธของเขาจะอยู่แค่ในระดับจอมเทพ แต่หลังจากที่ใช้พลังของปราณมังกรแล้วตัวของเขาก็ได้ปล่อยพลังที่ดุดันอย่างคาดไม่ถึงออกมา เย่เย่นั้นไม่ลังเลที่จะต่อยเจ้าทิงอวี่สวนกลับไป แล้วทั้งสองหมัดก็ได้มาปะทะกันตรงกลางและเกิดเสียงดังปานฟ้าผ่าดังไปทั่วทั้งสนาม ประลอง ตูม ทั้งฝุ่นและทรายคละคลุ้งไปหมดมีคลื่นความร้อนแผ่ออกไปทั่วทุกทิศทางจนทำให้เชื้อพระวงศ์ที่อยู่รอบๆสนามประลองต้องพากันถอยห่างออกไป หลังจากที่ควันและฝุ่นหายไปทุกคนก็ได้กลับมาดูชัดๆแล้วพบว่าเย่เย่นั้นสูสีกับเจ้าถึงอวี่ในชั่วขณะนั้นเองที่ทั่วทั้งลานประลองก็ได้เกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาและทุกคนต่างก็ไม่คิดว่าเย่เย่นั้นจะสามารถต่อสู้ข้ามขั้นได้ปราศจากซึ่งวรยุทธ์ได้อีกทั้งยังมีพละกำลังที่แข็งแกร่งไม่ด้อยไป ว่าระดับราชันเทพเลยใบหน้าของเจ้าถึงอวี่ก็ได้ปรากฏซึ่งความตกใจ แต่ก็แค่ขณะเดียวก่อนที่เขาจะแสดงสีหน้าที่ดูถูกเย่เย่อีกหน ราวกับนี่เป็นหนทางเดียวที่ทำให้ตัวเขานั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด มีความสามารถแค่นี้แต่ยังกล้ามาเสอะที่นี่งั้นเหรอ ไปลงนรก หลังจากที่ยืนยันได้แล้วว่าเย่เย่นั้นมีพลังยุทธอยู่ในระดับราชันเทพแล้วเจ้าถึงอวี่ก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะดวลอีกต่อไปแล้ว เขาก็ได้ใช้วรยุทธของเขา ราชันสวรรค์จุติโจมตีใส่เย่เย่ ชื่อราชันสวรรค์จุตินั้นช่างสมกับเป็นวรยุทธ์เฉพาะตัวของราชวงศ์ชางหลางจริงๆในขณะที่หมัดของเจ้าถึงอวี่กำลังโจมตีใส่เย่เย่อีกหนอยู่นั้นเองก็ได้มีเงารูปร่างเหมือนมนุษย์ยักษ์ปรากฏมาจากข้างหลังเขาซึ่งได้ทำตามเจ้าถึงอวี่ที่กำลังโจมตีใส่เขาด้วยหมัด ตูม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 ทั้งเจ้าถึงอวี่และเงามนุษย์ยักษ์นั้นต่อยออกมาอย่างรวดเร็วสุดๆถึงแม้ว่าหมัดนั้นจะยังไม่ถึงตัวของเย่เย่แต่หมัดของเขาก็ได้เสียดแทงผ่านอากาศลงมาพร้อมด้วยแรงกดดันที่น่ากลัวอย่างสุดๆแต่เย่เย่เองก็ไม่ถอยเช่นกันซึ่งในขณะที่เจ้าถึงอวี่ใช้ราชันสวรรค์จุติโจมตีเขาอยู่นั้นเองเย่เย่ก็ได้ปลุกพลังปราณมังกรให้มารวมยังหมัดของเขาทันทีแล้วเขาก็ได้จ่อยไปที่เจ้าถิงอวี่อีกหน บ้าไปแล้วนี่เขากำลังดูถูกวรยุทธ์ราชันสวรรค์จุติของราชวงศ์ชางหลางของพวกเราอยู่อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าสายตาในการมองคนของเจ้าฉินจะไม่ดีแฮะ หลี่โม่คนนี้ตายแน่นอนแล้วเหล่าคนในเชื้อพระวงศ์ที่กำลังดูการต่อสู้ในสนามประลองอยู่นั้นก็พบว่าเย่เย่นั้นไม่ถอยหนีแต่กลับโจมตีสวนกลับเจ้าถึงอวี่แล้วพวกเขาต่างก็ได้พูดจาดูถูกออกมาแม้แต่เจ้าฉินเองที่เชื่อมั่นในเย่เย่มากก็ยังรู้สึกตัวชาหลังจากที่เห็นเย่เย่ทำเช่นนี้และไม่อยากที่จะดูการต่อสู้ต่อ เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนของราชวงศ์ชางหลางเขาจึงเห็นราชันสวรรค์จุติมานักต่อนักแล้วมันเป็นวิชาเฉพาะของเชื้อพระวงศ์ชางหลางตั้งแต่ที่เขายังเด็กเขาก็ได้รู้ซึ้งถึงพลังที่ราวกับราชาแห่งสวรรค์ได้ลงมาที่โลกถึงแม้ว่าเจ้าถิงอวี่นั้นจะได้ฝืนฝึกให้บรรลุถึงขั้นราชันเทพได้โดยอาศัยยาต่างๆแต่ลำพังวิชาราชันสวรรค์จุติแล้วต่อให้เป็นราชันเทพทั่วๆไปก็ไม่อาจที่จะเอาชนะเขาได้และต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของเขา แม้ว่าเย่เย่นั้นจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่าสังหารเหยียนซ่งได้แต่เขากลับฉวยโอกาสโจมตีสวนกลับเจ้าถึงอวี่โดยที่ไม่ใช้แม้แต่วรยุทธ์ใดๆซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉลาดนักในความคิดของเจ้าฉิน